มาดูสิ่งที่ต้องระวังดีกว่านะครับในเดือนมิถุนายนนี้นะพลังงานที่ต้องระวังคือความคิดนะความคิดของคุณเนี่ยบางทีมันคิดเยอะเกินดูสิไพ่ขึ้นก้มหน้าก้มหน้า แล้วก็กลับหัวเลยนะก็มีแต่ความคิดความคิดแล้วปิดหน้าคือขึ้นซ้อนมาหลายใบมากเลยนะในเรื่องของความคิดเนี่ยต้องออกจากความคิดเดิมๆได้แล้วนะอะไรที่มันฝังใจเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของอดีตเนี่ยเรื่องของการโทษตัวเองคิดมากคิดเล็กคิดน้อยไพ่ถ้วยขึ้นมาหมายถึงอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยถ้วยถ้วยถ้วยเนี่ยอารมณ์ความรู้สึกมันค่อนข้างจะเอ่อล้นจนเกินไปนะจิตใจมันก็ ดาวลงดาวลงดาวลงเพราะมันโฟกัสเรื่องของความผิดพลาดมันโฟกัสในเรื่องของความทุกข์ในอดีตมันโฟกัสในเรื่องของความคิดต่างๆคิดย้ำคิดซากคิดซ้ำคิดซากนอนไม่เคยหลับอีกต้องระวังให้ดีเพราะว่าสิ่งนี้มันเป็นจุดที่คุณเองต้องปล่อยวางให้เป็นนะก็อยู่กับปัจจุบันเนี่ยดีที่สุดนะครับมาดูเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ดีกว่านะครับว่าท่านอยากจะเตือนอะไรนะครับภาพรวมขอบารมีครูบาอาจารย์ที่แนะแนวทางสองข้อให้ผ่านพ้นอุปสรรคนี้ผ่านไพ่สิทธิกริยะนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นอุปสมบทในเรื่องของพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับพลังงานของใจที่คุณเองต้องสร้างขวัญและพลังใจที่จะทำให้ในเรื่องของใจตัวคุณดีขึ้นนะครับการปล่อยวางนะครับเรื่อง ต่างๆนะปล่อยวางเรื่องเก่าปล่อยวางเรื่องทุกข์สร้างความสุขให้เกิดขึ้นในจิตในใจตัวคุณหรืออยู่ในศีลธรรมหรือใครมีโอกาสก็ไปบวชหน่อยเออใครมีโอกาสก็ไปถือศีลหน่อยนะครับถ้าเป็นผู้ชายก็บวชเลยก็ได้นะถือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อหรือเป็นผู้หญิงก็ไปถือศีลแปดก็ได้ไม่ต้องโกนหัวก็ได้แต่จิตใจเราอยู่ในศีลในธรรมหรือเราอยู่กับบ้านทุกๆวันพระก็ได้นะทำจิตใจให้ร่มเย็นเป็นสุขนะอยู่ในศีลในธรรมศีลห้าศีลแปดได้หมดนะเมื่อคุณปฏิบัติเมื่อคุณทำจิตใจที่ดีเนี่ย บุญที่ดีเนี่ยจะหนุนนำให้คุณรอดพ้นในทุกเรื่องนะครับสองไปขึ้นในเรื่องของฤาษีนกเข็ดระวังระวังแต่ต้องระวังเลยนะระวังในเรื่องของอบายมุขระวังเรื่องของสุราเมรัยนะระวังในเรื่องของการผิดศีลผิดธรรมไม่ว่าข้อใดข้อหนึ่งระวังให้ดีนะเพราะมันทำให้ เป็นบ่อนทำลายให้ชีวิตคุณแย่ลงอืมระวังให้ดีเพราะบางคนยิ่งทุกข์ยิ่งเข้านะเข้าสู่อบายมุขต่างๆนะไป เข้าผับเข้าบาร์ไปดื่มเหล้านู่นนี่นั่นมากมายเกิดความวุ่นวายนะเกิดภัยกับตัวเองเสียเงินเสียทองด้วยเกิดการทะเลาะวิวาทด้วยมีการเดินทางแล้วขับรถขับราปัญหาเกิดเออระวังให้ดีนะมันมันมามันมากับ สุราเมรัยนะช่วงนี้ก็ลดละเลิกก่อนจะดีสุดนะเดี๋ยวมันจะเกิดเพศเกิดภัยกับตัวเองไม่ค่อยคุ้มค่ากับชีวิตสักเท่าไหร่นะต้องระวังให้มากๆนะครับ สุดท้ายนี้นะครับไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องราวนะไม่ว่าจะเป็นความทุกข์นะไม่ว่าจะเป็นความสุขไม่ว่าจะเป็นความคิดของตัวคุณเนี่ยจะเจอกับเรื่องอะไรก็ตามนะทั้งเรื่องความรักทั้งเรื่องการงานทั้งเรื่องชีวิตนะครับอยากจะฝากแนวทางนะครับในการดำเนินชีวิตในเดือนมิถุนายนนี้ไว้ว่า นัตถิวิชาสมังมิตตัง ไม่มีมิตรใดเสมอด้วยวิชาความรู้นะครับ ไม่ว่าคุณจะทุกข์เรื่องใดก็ตามใน เรื่องราวชีวิตอดีต ปัจจุบัน อนาคตนะ อะไรก็ตามที่คุณทุกข์เนี่ยหรือคุณโทษตัวเองนะว่าคุณผิดพลาดเรื่องนั้น คุณผิดพลาดเรื่องนี้นะครับ แต่วิชาความรู้นะสติปัญญานะหรือการศึกษาหาความรู้ ไม่ว่าจะเป็นทางโลก ไม่ว่าจะเป็นทางธรรมเนี่ยจะเป็นจุดที่ทำให้คุณรอดพ้นในทุกเรื่องทุกราวนะวิชาทางโลกคุณศึกษาคุณจะแก้ไขในเรื่องทุกเรื่องได้ เรื่องงาน เรื่องชีวิตแก้ได้หมด วิชาทางธรรมคุณศึกษาเรื่องธรรมะคุณสามารถมาพัฒนาจิตใจ ให้คุณไม่เศร้าไปกว่านี้ ให้คุณไม่ทุกข์ไปกว่านี้ คุณอยู่กับความเป็นจริงได้ คุณมีความสุขการใช้ชีวิตถึงแม้ว่า โลกใบนี้อาจจะไม่น่ารักสำหรับใครบางคนนะแต่คุณก็มีจิตใจที่เข้มแข็ง เพื่อจะมีความสุขหรือยิ้มได้ในสิ่งที่เป็น หรือพอใจในสิ่งที่เป็นได้แค่นี้มันก็เบาขึ้นแล้วกับการใช้ชีวิตนะครับ แล้วเนี่ยดวงที่ได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดี เป็นพลังใจนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นปีมะแม่นะครับ ในเรื่องของความคิดอืมครูบาอาจารย์อยากเตือนในเรื่องของความคิดที่มันใจอ่อนเกินไป คิดนู่นคิดนี่คิดนั่นฟุ้งซ่านนะคือมันเป็นเรื่องของการพลังงานของอารมณ์ความรู้สึกล้วนๆเลยนะเมื่อจิตใจคุณพร้อมเนี่ยนะครูบาอาจารย์บอกเลยว่านะจงทำจิตทำใจให้เข้มแข็งและแข็งแรงนะ ตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่แกร่งอยู่แล้ว เป็นคนที่เก่งอยู่แล้ว แต่วันเวลามันพ้นผ่านมานะครับ ให้ตัวคุณทุกข์ใจไม่สบายใจนะอืมพลังงานเหล่านี้มันอยู่ที่ใจตัวคุณนะที่จะปล่อยวางมันไปนะครับสองไปขึ้นในเรื่องของปีเถาะนะปีเถาะในเรื่องของการ ปรับใจนะทุกๆอย่างมันเกิดขึ้นเพราะจิตใจตัวคุณมันฟุ้งซ่านนะครับในเรื่องของการที่คุณต้องรักษาจิตรักษาใจนะกายวาจาใจเป็นจุดหลักสำคัญนะครับแล้วบ่งบอกถึงอะไรอีกนะบ่งบอกเรื่องของเสน่ห์เออบ่งบอกในเรื่องของความงามบ่งบอกในเรื่องของความหล่อนะความสวยความหล่อทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันคือในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงตัวเองสมัยนะครับจงทำจิตใจตัวเองให้ดีแล้วก็รูปลักษณ์หน้าตาหรือเอาง่ายๆเลย จงหันมารักตัวเองเออหันมารักตัวเองให้มากยิ่งขึ้นนะลูกเป็นคนที่ดีแล้วนะคุณเป็นคนที่ดีแล้วทุกอย่างมันดีขึ้นด้วยจิตด้วยใจนะด้วยพลังงานจิตใจที่ ดีขึ้นทุกอย่างก็จะดีตามด้วยเช่นกันนะครับแล้วเนี่ยดวงที่ได้ต้องเริ่มจากพลังใจดีเป็นพลังใจนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นพระเกศนะครับพลังงานของพระเกศปกปักรักษานะคอยคุ้มครองคอยให้พลังงานเหมือนเป็นเซนส์บางอย่างที่คุณจะมีลางสังหรณ์พิเศษนะมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของเอ่อรับรู้ความรู้สึกของคู่คุณนะหรือว่าเอ่อควรจะทำอะไรยังไงเพิ่มเติมนะเชื่อมั่นใน ความคิดอืมเชื่อมั่นในความศรัทธาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะท่านคอยปกปักรักษาคุณดีอยู่แล้วเป็นเหมือนพ่อแม่ญาติพี่น้องนะครับ สองไปขึ้นในเรื่องของพระแม่ทุรคานะครับแนะนำให้คุณไปไหว้เลยนะอืมพระแม่ทุรคาพระแม่กาลีพระแม่อุมานะครับไปไหว้ที่วัดแขกศรีลมก็ได้นะให้คุณไปไหว้ท่านไปขอพรท่านหรือไปด้วยกันทั้งคู่นะเออเราไปไหว้เพื่อสร้างพลังงานนะเรื่องของความรักให้มีความ กล้ามีความ สุข อ่า มีพลังงานความรักที่ดียิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่ใจอ่อนนะ มีอะไรก็พูดก็คุยกันได้นะ พลังงานความรักก็จะดีจากสิ่งที่คุณคุยกัน รวมไปถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักรักษาด้วยเช่นกันนะครับ ตรงเนี้ยดวงดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดี เป็นพลังใจให้นะครับ ไพ่ขึ้นเป็นครอบครัวนะครับ อืม ในเรื่องของครูบาอาจารย์นะ ครูบาอาจารย์คอยหนุนนำคุณดีนะ คุณมีครูบาอาจารย์ที่ดีอยู่แล้วนะครับ ในเรื่องของการช่วยเหลือหนุนนำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จมากขึ้น เพียงแค่อยู่ที่คุณทำ เออ อยู่ที่คุณฝึกฝน อยู่ที่คุณตั้งใจนะครับ ครูบาอาจารย์คอยหนุนหลังนะ ช่วยเหลือเกื้อหนุนเกื้อกูลคุณดีอยู่แล้วนะครับ สองไปคือในเรื่องของปีมะโรงนะครับ ในเรื่องของ อ่า การพึ่งพาพึ่งพิงผู้หลักผู้ใหญ่ เหนือผู้หลักผู้ใหญ่คอยหนุนนำช่วยเหลือ หรือการไหว้ที่เกี่ยวข้องกับพญานาค อืม การไหว้พญานาคในช่วงนี้เป็นจุดเสริมสร้างพลังงานนะครับ ในเรื่องของความสำเร็จที่ สมหวังดังใจมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นพระราหูนะครับ อืม แนะนำให้คุณไปไหว้พระราหูก่อนเลยนะ เรื่องราวความวุ่นวายต่างๆ เรื่องของผู้คนต่างๆเนี่ยจะหมดไปนะ ให้คุณไปไหว้พระราหูที่วัดศรีสะทองจังหวัดนครปฐมนะครับ ให้ท่านปกปักรักษาหนุนนำ ปัดเคราะห์ ปัดโศก ปัดโรค ปัดภัยนะ ปัดพยานอันตรายต่างๆ ให้หลุดพ้นไปนะครับ สองไพ่ขึ้นในเรื่องของปีขาลนะ ครูบาอาจารย์บ่งบอกในเรื่องความกล้า เออ กล้าที่จะเอาชนะความกลัว กล้าที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะ ไม่ติดกับเรื่องเก่าๆเดิมๆ สร้างพลังงานจิตใจตัวเองให้ดีขึ้นนะ ครูบาอาจารย์บอกว่าจงมีจิตใจที่มั่นคงนะ ลูกเป็นคนที่ดีแล้วนะ ทุกอย่างมันทำดีเต็มที่แล้ว ทำต่อไปสู้ต่อไปนะ อ่ะ ไพ่ขึ้นเป็นไต้ฮ่องกงนะครับ ในเรื่องของการบริจาคมูลนิธิต่างๆนะ เกี่ยวกับการช่วยเหลือนะ คนยากคนไร้ต่างๆ หรือว่า เอ่อ คนที่ขาด คนที่ลำบาก เออ เป็นคนชรา เป็นเด็กได้หมดเลยนะ เมื่อคุณได้หนุนนำช่วยเหลือเนี่ย สิ่งตรงนี้มันจะหนุนนำนะครับ ให้คุณมีมั่งมีสีสุขเพิ่มขึ้นนะครับ สองไพ่ขึ้นในเรื่องพระอินทร์นะครับ ในเรื่องของ เอ่อ การมีพลังงานที่ดีนะ มีการวางแผน มีการจัดการนะครับ หรือเอ่อพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยคอยปกปักรักษาให้คุณอยู่ร่มเย็นเป็นสุขมีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้นนะ ให้คุณอยู่ในศีลในธรรม แล้วก็ให้ทานรักษาศีลอยู่เป็นประจำเพื่อจะหนุนนำให้ใจดีขึ้น และเงินก็จะไหลมาเทมา แล้วสติเมื่อเกิดขึ้น คุณก็จะมีสติในการใช้จ่ายตัวเองที่ดียิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ